มาเล่นกับ นักเตะฟอร์ม A กันนะครับผมนี่ฮะทุกคนไอ้เสียดายมาก
Il allonge le jeu.
โอ้ my god งานหยาบ จัด
Oh, c'est bien joué. Plus que le gardien.
หยาบจัดโอ้โห
Premier but.
1-2จังหวะนี้ยังไงเอามุลเลอร์จับบอลให้ฮะแล้วส่งให้แฮร์รี่เคนแล้วส่งให้มุลเลอร์แล้วจังหวะนี้ส่งเขาสองแล้วผมยิงชิวๆฮะ
Bon jaillit.
โอ้โห ทำเป็นสเต็ปครับผม
Voilà la situation complètement inversée.
นี่ฮะ นักเตะฟอร์มดีทำอะไรก็ดีหมดนะทุกคนสบายชิวๆอะดี วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แน่นอน 100% และเปิดบริการมานานแล้วกว่า 10 ปี โคตรคุ้มต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม และไม่ได้มีแค่เกม eFootball อย่างเดียว ยังมีเกม Free Fire FIFA RoV Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักได้ที่แฟนเพจ inblackm เติมเกม แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจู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  สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม โอ้โห เสียงแห้งมาแต่ไกลเลย นี่ฮะ ขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ ช่วงนี้คือแบบ เจ็บคอมากครับผม เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผม และนี่ครับมาฮะ และคลิปนี้ผมพาทุกคนครับ มาเล่นกับ นักเตะฟอร์ม A กันนะครับผมนี่ฮะทุกคนนักเตะของผมทุกคนนะฮะฟอร์ม A หมดเลยนะครับ ตัวจริงนะ แต่สำรองจะมี B ผสมบ้างนะฮะแต่ไม่เอาลงแน่นอนครับผม บอกเลยว่าคอนเซปต์คลิปนี้คือ full นักเตะฟอร์ม A ฮะ ฟอร์มโหดฮะตอนเล่นน่ะ ตอนจับคู่ติดปุ๊บมันจะเป็นหัวตั้งทุกคน และฟอร์มแบบ แล้วการเล่นของนักเตะครับจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ จะดีมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอตอนไปจับคู่ในดิวิชั่นเลยฮะ ไป let's go และนี่ครับทุกคนเข้ามาตอนจับคู่แล้วนะครับผมมาดูฮะว่านักเตะเราจะฟอร์มเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้โห ถือว่าโอเคทุกคนเนี่ยฮะก็มีหัวตั้งแบบตั้งเลยนะ3ตัวผม หัวเฉียงๆครับอีก อุ้ย6ตัวฮะ แล้วก็หัวปกติฮะ คือ2ตัวผม ก็ถือว่าโอเคทุกคน ฟอร์ม A หมดนะนี่ฟอร์ม A หมดจะมีโอกาสหัวตั้งมากที่สุดเลยนะฮะ โอเคครับดูสำรองดิโอเคสำรองก็หัวเฉียงก็โอเคครับเยี่ยมไปดูทีมเขาแป๊บนึงฮะ เฮ้ยทีมเขาก็เอาอยู่ ไปครับทุกคน let's go ในเกม
A few moments later.
นี่ครับทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมไปฮะลุยครับผม ได้เวลาลุยแล้วไงไม่ลุยได้ยังไงอะแต่เสียงแหบขออภัยทุกคนจริงฮะอันนี้บอกเลย
Une réserve ce match. Et il y a du beau monde sur la pelouse.
ผมเพิ่งซื้อ คูลิบะเอ้ยไม่ใช่
Qui faudra-t-il
เพิ่งซื้อลูดิเกอร์มาเลยนี่ครับผม
surveiller selon vous? Franchement, lorsqu'il y a Lionel Messi sur le terrain,
แล้วแบบหาตัวนักเตะฟอร์ม A มาเล่นให้คนดูโดยเฉพาะเลยนะฮะ
pas seulement l'un des meilleurs joueurs de sa génération, c'est peut-être le meilleur de tous les temps.
ชิบหายละ วิ่งเลย ฝากเพื่อนไป
Sur le plan technique, il fait ce qu'il veut et on a beau essayer de l'arrêter,
เฮ้ ยมึน เฮ้ย เฮ้ยมึนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
il finit par passer quand même.
เอ้ารู้ เฉยอะไรวะ
Oui, je suis bien d'accord et je suis sûr qu'on n'est pas les seuls à le penser.
ถ้าผมใช้เสียงดังไม่ค่อยได้นะครับขอไปทุกคนนะ ฮะ
Oh, bonne lecture, interceptée.
โอ้โอนิกา ประเด็นกาโอนิกา ฝากฮะไป เรียบร้อยผมฝากกลางครับจังหวะนี้ไปแล้วครับข้างผมวิ่งแล้วจังหวะนี้ แฮร์รี่เคนไม่มีความเร็วก็ไม่เป็นไรผมแต่มี
C'est bien fait ça, le bon dribble.
ใส่แม่งหลอดม่วงเลยหายที่หมูไม่หายทุกคน
Casillas,
เสียดายว่ะ
quelle parade!
เปิดโป่งอีกทีละกัน แมสซี่
Ça va toujours dans l'axe.
ไม่ได้ฮะ โอ้ทุกคนนิดเดียวแบบ
À droite.
มีโอกาสจบ2 รอบนะครับ
Ça fait partir en contre.
แต่ไม่ได้อะเสียดายมาก
Il allonge le jeu.
โอ้ my god งานหยาบ จัด
Oh, c'est bien joué. Plus que le gardien.
หยาบจัด โอ้โห
Premier but.
ลูกแรกโดนแล้วฮะ อะไรวะ โดนไวจัด
Ils ont opté pour la simplicité.
โอกาสได้ บุกเขาแบบ 2รอบนะฮะ
Ils ont eu raison.
โอกาสเขาทำ2รอบอะ
L'appel, la passe, la finition,
แม่งเอ้ยแฮร์รี่เคนยิงติด เซฟโคตรเสียดายด้วย
tout était perfect sur cette action.
ไปครับจี้มา ออกข้างฮะ จังหวะนี้ผมแทงเบิ้ลเบิ้ลต่อ แฮร์รี่เคนฮะ ไปแล้วจู้ ไปแล้วจู้ แล้วก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลง แค่นั้นแหละ บอกเลย
Ça n'aura pas traîné. Oui, ça montre leur force de caractère.
ขนาดเสียงแหบเจ็บคอฮะ
Ça
ยัง
derrière la tête.
พูดเยอะได้ คิดดูแล้วกัน
Oh, il était bien placé ce ballon,
วันนี้อาจจะแบบไม่ได้พูดดังมากนะทุกคนขออภัยจริงๆทุกคนจริงๆ
simplement imparable. Oui, on a l'impression qu'il n'a même pas forcé sa frappe.
นะ
Il est allé à l'instinct et au final, le ballon
เสียงเบาก็รบกวน ปรับเสียงขึ้นหน่อยนะครับ <laughs> ทุกคนผมอยากไอมากเลย
était hyper bien placé.
คันคอมากเลยนะ คันคอจัด
Le jeu reprend sur un score de parité.
ดูผมหลอก ดูผมหลอก นี่โอ้โห
Alors là, chapeau, hein, voilà une superbe réaction.
ไม่ทันว่ะ โดนดีด
Ils ont su rebondir immédiatement après ce but encaissé.
รูดิเกอร์เพื่อน love รูดิเกอร์เพื่อน love เราว่านายน่าจะผิดสูตร รูดิ เกอร์นะครับดีทั้งร่างธรรมดา
Le ballon sort du terrain.
ร่าง feature ครับ ดีหมดฮะ บอกเลยว่ารูดิเกอร์น่าจะเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งของผมแล้วแหละตอนนี้ แล้วก็ฮิตกันมากๆครับผม
Alexandre Arnold.
สำหรับเพื่อนๆเรานะฮะ ฮิตกันมาก บอกเลย
Et le ballon a franchi la ligne.
ทุกคน อะส่วนมากจะถ้าใครมีรูดิเกอร์นะครับ จะใช้เป็นตัวหลักหมดเลยนะครับ เพราะรูดิเกอร์มีทั้งความไวครับผม แล้วเข้าบอลหนักแน่นนะ มีใครชอบกันนะผม เลิฟๆไปเลย
Muller.
เนี่ยดูผมส่ง
Oh, Messi.
ดูผมส่งแล้วกัน ดูผมส่งโอ๊ย
Oh, Muller. Ça n'ira pas plus loin.
เมสซี่ไม่ผมไม่เติม มันผิดงานนี่หว่าเมส ซี่
Côté droit.
ชิบหายละ อ่านผมอ่าน สวย เรียบร้อยฮะ เจ้าเนี่ยบ่า
C'est trop long, pas assez précis.
เอาบาเข้ากลางครับผม เข้ากลางส่งไปดี ไปดี ส่งให้แฮร์รี่เคน ได้ชิง 1-2 จังหวะนี้ยังไง เอามุลเลอร์จับบอลได้ฮะ
Bon jaillit.
แล้วส่งให้แฮร์รี่เคน แล้วส่งให้มุลเลอร์ แล้วจังหวะนี้ส่งเขา2แล้วผมยิงชิวๆฮะ
Frappez là.
โอ้โห ทำเป็นสเต็ปครับผม
Voilà la situation complètement inversée.
นี่ฮะ นักเตะฟอร์มดีทำอะไรก็ดีหมดนะทุกคน สบายชิวๆอะดี
Tout part de ce ballon repris au milieu de terrain et après c'est allé très très vite.
ฟอร์มดีทำ อะไรก็ดีไปหมดอะ เรื่องการ สมมุติค่าพลัง มันมีนะ
Voilà une occasion parfaitement exploitée.
เท่า นี้ สมมติมี 90 ฟอร์มดีมันจะขึ้นมาอีกนะฮะ จะเพิ่มมาอีกนะครับผม สำหรับในเกมนะ จะบวก1บวก2ก็แล้วแต่ฮะ แต่เราไม่สามารถเห็นพลังจริงๆมันได้ในเวลาแบบ
Tout sauf une surprise de le voir marquer celui-là.
มันหัวตั้งนะครับ แต่ทุกคนต้องรู้อะแบบว่ามันดีขึ้น แน่นอนนะชัวร์
Il ne se pose pas de questions.
นะครับผม
Il se rattrape bien.
100% โดน ผมไม่โดนว่าเมื่อกี้เฉียดมาก
La passe en retrait vers son défenseur.
อ่านดิเพื่อน โดนเดียว อะไรฮะที่เขียนไป แทงฮะ แทงคนละตัวปะวะ ชิบหายละ มุลเลอร์ไป ผมแทงให้มุลเลอร์นะเมื่อกี้บอกให้ อ้าว
Il est passé.
ดูผมหลอกปั๊บ ดูฝาฮะ ดูผมหลอกออกข้างปั๊บ ผมโยน
Gauche.
จอนนี่เอาบาโยนเข้าหัว แมสซี่
Cette tête. Et il marque.
เฮ้ย
Et ça fait deux buts en l'espace de quelques minutes.
เฮ้ย โอ้เสียไม่ออก เฮ้ยอะไรวะ
Il était surveillé de près, mais ça n'a pas empêché de
โอ้โหสูตรผมจะเอาเกินแล้วอันนี้คือแบบผม
Sa puissance pour résister à la charge avant de déclencher son tir.
จริงๆผมพลิกยิงอ่ะ มีโอกาสพลิกยิงเหมือนกันนะแต่แบบผมเอาชัวร์มากกว่า เอาเปิดเข้าไปลุ้นละกันนะครับผม แล้วก็เปิดเข้าหัวเมสซี่เป๊ะ นะฮะ ทุกคนจะทรมานจริงฮะไอเนี่ย
Voilà, avec deux buts d'avance.
คันคอเนี่ยจะไออยู่นะผม อะ
Il domine franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour
โดนดิ โดนดิน้อง สวย แทงฮะ ชิว
Il a bien résisté, le ballon récupéré.
ฮาริเคนฝากจังหวะนี้แล้วแทง จังหวะอะ
Et ça n'arrivera pas,
อาจจะไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
c'est précis.
ไม่ได้ฮะทุกคน อ่าน โดน ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์เพื่อน love นายคือความหวังของหมู่บ้าน คนหนึ่ง โอเค เรียบร้อยฮะ หมดครึ่งแรกแล้วจ้า โทษทีนะ
On avait une bonne entame avec une équipe sérieuse qui a visiblement bien appliqué les consignes du manager et qui est logiquement récompensée avec ses deux buts d'avance.
โทษทีนะจ๊ะ นี่ฮะครึ่งแรกผม จัดไป 2-3 เม็ด อยู่นะ ว่าไปเล่นไปนะ ฮะ คือแบบมัน เป็นโอกาสที่
Et ce n'est peut-être pas terminé.
ผมใช้ไม่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยผมใช้โอกาสไม่สิ้นเปลือง
Today's
อะไรอะ
Please watch the screen if you have a ticket.
ฮะ ฮะ โอ้ ไวไปคลิปเนี้ย ไวไป ไปฮะ ตัดตอนที่ขึ้นชนะเลย รู้เรื่องอยู่แล้วว่าแม่งกดออก ไป
A few moments later.
เนี่ยทุกคนเราขึ้นเรียบร้อยนะฮะ ขึ้นชนะผมแม่งกดออกอีกละอะไรวะ ไปผม นี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนฮะ กับเกมนี้ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นแบบ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ขอไปทุกคนจริงฮะ เจ็บคอผม อยากทำคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนได้เล่นนะฮะ แต่ ทุกคนได้เล่นอะไร ทุกคนได้ดู เฮ้ย มึนไปหมดแล้ว แต่แบบ ผมก็แบบไม่ค่อยสบายนะฮะ ขอไปทุกคนจริงๆนะครับผม อยากทำคลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฟูลเตะฟอร์ม B ก็ได้นะจ๊ะ บอกเลย ฟูลเตะผมฟูลได้ทุกอย่างอ่ะ ขอให้ทุกคนขอมา แต่ฟูลอีพิกไม่มีนะจ๊ะ เพราะไม่มีเงินเติม <laughs> ร้องไห้ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับทุกคนนะ กับคลิปนี้ครับผม ฟูลเตะฟอร์ม A นะผม หากใครชอบนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับผม อยากผมปรับแก้ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ